สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please ค่ะรายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าการมาหาหมอไม่ใช่เรื่องแดงหลุยที่คุณคิดค่ะ
ครับผมและวันนี้นะครับ คุณหมอเอาเคล็ดลับดีๆนะครับ ในการที่จะไม่ให้ไอ้โรคไมเกรนเนี่ยกำเริบขึ้นมาคุณหมอมาฝากครับ
เหรอ
ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยไหมครับ
หมอพร้อมไหมคะ
เคล็ดลับที่ว่านั้นก็มีดังนี้ครับ 1. ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีสารกระตุ้นอาการเริ่มแรกของไมเกรน เช่น ไนไตรซึ่งพบในเบคอน ฮอทดอก และเนื้อหมัก ไทรามีน ซึ่งพบมากในไวน์แดง โมโนโซเดียมกลูตาเมต หรือผงชูรส ซึ่งสารอาหารเหล่านี้อาจจะทำให้อาการไมเกรนกำเริบขึ้นได้นั่นเองครับ 2. ควรรับประทานอาหารให้เป็นเวลา หรือไม่อดอาหารนานๆ เพราะอาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำลงได้ครับ 3. งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด 4. หลีกเลี่ยงสิ่งแวดล้อมที่มีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงบ่อย อากาศร้อน รวมทั้งกลิ่นต่างๆ เช่น กลิ่นน้ำหอม กลิ่นเหม็น ควันบุหรี่ หรือควันจากท่อไอเสีย 5. ไม่ควรนั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ ควรลุกขึ้นไปสูดอากาศ หรือเปลี่ยนอิริยาบถบ้างก็ได้นะครับ 6. ควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นอนให้เป็นเวลา และที่สำคัญห้ามเครียดนะครับ
Yes โอ้ยและแล้วผมก็รับรู้เคล็ดลับดีๆ ในการที่จะไม่ให้ปวดหัวไมเกรน ทีนี้ผมก็ไม่ต้องกลัวแล้วไอ้โรคไมเกรนเนี่ยครับ คุณหมอน่ารักจริงๆนะครับ
<laughs> อย่าทำดีใจไปเลย เพราะหมออ่ะได้บอกเคล็ดลับส่วนตัวกับพี่2 ต่อ 2เท่านั้น
ถ้าพี่มองสูงขนาดนี้นี่แปลว่าพี่มีเคล็ดลับจริงๆ พี่บอกผมมาเดี๋ยวนี้นะ
กลับมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ